สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
มาแล้ว <laughs> แถมลูกชิ้นให้ด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ เออนี่พี่ เดี๋ยวนี้เลิกกลัวเมียหรือยังอะพี่อะ
โอ้โห หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพูดถึงเมียแล้วขึ้นฉันไม่เคยกลัวเมียเว้ยเมื่อกี้เพิ่งใช้ไปล้างห้องน้ำ
โอ้ สุดยอดจริงๆพี่เนี่ยมันต้องให้ได้อย่างนี้ดิ
แต่ล้างยังไงมันก็ล้างไม่สะอาด
เอ้าแล้วพี่ทำยังไงอะ
อ้าวฉันก็บอกเฮ้ยน้ำยายี่ห้อนี้ล้างไม่สะอาดทำไมไม่เปลี่ยนยี่ห้อวะเท่านั้นแหละมันเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนน้ำยาล้างห้องน้ำ
เปลี่ยนให้ฉันไปล้างแทนนะสิ
โอ้ยแหมทำเป็นพูดเก่งที่แท้ยังกลัวเมียเหมือนเดิมนะพี่อะ
ยังพูดยังมาตบปาก
ล้อเล่น
ไม่เคยกลัวเว้ย ยอดกลัวอยู่แล้ว
ใจแอน
เย้
เอาผ้าไปซัก
จะซักยังไงเราฉันขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ่ะก็ขายไปซักไปไม่ได้หรือไง
ว่าใครจะไปทำได้เล่า
ทำได้ไหม
ไม่ได้
ขายไปซักไปอะทำได้ไหม
โอ้โหทำมีมีดนะ
มีมีดแล้วจะทำไมจะแทงฉันเหรอ
แล้วมันมีหรือยัง ถ้ามีปืนนะ
มีปืนแล้วจะทำไมจะเอาแทงเหรอฮะ
แล้วมันมีหรือยังล่ะ
อย่านะใจแอนอย่านะ
ไปซักผ้า
แล้วไปไหนแล้วผ้าเนี่ยมันไม่
โอ้โห หมดกันโอ้โห
โอ้โห บอกทุกอย่าง
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยยาวีกิฟยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สบู่ใสโรเมต
อันนี้นุช
ครับ
สรุปแล้วอ่ะลูกจะทำอย่างไรกับมรดกที่ลูกได้อ่ะ
ก็คงต้องขายแล้วครับแม่เราจะได้มีเงินไปซื้อบ้านที่สงขลานะครับ
ใช่แม่ว่าขายไปก็ดีเหมือนกันนะลูก
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนแบบนั้นอ่ะถ้าเปิดไปมันก็คงไม่ได้กำไรอะไรเลยนี่
คุณแม่ครับคุณแม่เป็นไรครับ
แม่คิดว่า ถ้าหากว่าเราขายไปอะ แล้วพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหน พวกเขาอยู่มาตั้ง50 ปีถ้าหากว่าเราขายไปเขาออกไปย้ายไปเขาต้องตายแน่
โอเคครับคุณแม่ไม่เป็นไรนะครับงั้นผมไม่ขายก็ได้ครับ
จะบ้าเหรอไม่ขายมันยาวอ่อนเก็บไว้ทำไมเก็บไว้มันก็ไม่ได้เลยขายไปเลยจะได้เงินกลับมา
โอเคครับโอเคงั้นผมขายครับ โอ๊ย ตกลงจะเอาไงกันแน่เนี่ยครับจะขายหรือไม่ขาย
ก็แล้วแต่ลูกก็แล้วกัน
ต้องอย่างนี้สิครับต้องให้ผมโมโหอยู่เรื่อยเลยสรุปว่าผมจะขายนะครับ แม่ครับแต่เราติดปัญหาอยู่เรื่องนึงนะครับ
อะไรลูก
เราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปขายให้ใครครับเพราะผมไม่รู้จักว่าไม่รู้จักใครเลยครับว่าที่มีเงินเยอะขนาดถึงมาซื้อที่ดินของเราได้นะครับ
เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ
คุณจำเริญหมายความว่าไงครับ
เอ้าก็คือผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะหาคนมาซื้อที่ดินของพวกคุณไง และอย่างไอ้ค่าในหน้าเนี่ยมันก็ต้องให้คุ้มเหนื่อยหน่อยนะ
แล้วคุณเอาเท่าไหร่ล่ะครับ
ไอ้การที่จะขายที่แพงๆแบบนี้คนจะมาซื้อเนี่ยมันก็ยากหน่อยนะเอาอย่างนี้แล้วกันแบ่งกัน50-50
จะบ้าเหรอครับคุณนี่คุณเห็นว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเหรอครับราคาแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็เอา60-40
โอ้
ไม่ได้ครับ
70-30
80-20 เท่านั้นครับ
80-20
ครับ
โอเคตกลง 80-20 คุณเอาไป80ผมเอา20
เปล่าครับผมขอ20 80คุณเอาไปเลยครับ
เอ้ย มันยังไงกันนะฮะแล้วทำไมอยู่ๆให้ผมตั้ง80แล้วคุณเอาแค่20เองเหรอ
อ๋อใช่ครับก็พวกเราเป็นเด็กบ้านนอกนะครับคนบ้าน
หมายความว่าไง
ใช่ค่ะและอีกอย่างนะคะคุณลองคิดดูนะคะเงินเยอะแยะขนาดนั้นเป็นร้อยร้อยล้านขนาดนั้นถ้าขายได้แล้วเอามาให้เราเนี่ยโอ้ยเราจะใช้ยังไงหมดล่ะคะ
นอก ครับ
นี่คุณคะและอีกอย่างนะคะถ้าหากว่าเงินเยอะๆขนาดนั้นเนี่ยเราขนเราเก็บเอาไปไว้ในบ้าน มันลึกไม่รู้จะเดินยังไงมันเต็มบ้าน นี่คุณคะแล้วคุณลองคิดดูนะคะถ้าเกิดว่าเราไปไว้ในบ้านเนี่ยวันดีคืนดีมันหนักเรานอนมันลงมาทับตายแล้วเราไม่มีที่นอน นี่คุณคะไม่มีอะไรแล้วแค่นี้ค่ะ
อะไร จริงด้วยคุณพูดถูกเงินตั้งเยอะแยะขนาดนั้นนะถ้าเกิดคุณไปไว้ในบ้านนะแล้วถ้าเกิดคุณนอนอยู่ๆคุณดิ้นเงินมันอาจจะล้มทับคุณตายได้
ว้ายน่ากลัวน่ากลัวดูดิคนรวยคนมีคนน่ากลัวเนาะ
ใช่ครับ
ดีนะที่เราอะจนนะลูกเนาะ
ดีละ คราวนี้เราไม่ตายแน่นอน
ลูกสาวฉันเนี่ยนั่งลักษณะนี้ถ้าเป็นโอ่งก็เก็บน้ำไม่อยู่หรอก
ทำไมอ่ะ
ซึม นั่งซึมนั่งเครียดทำไมล่ะลูก
โอ้พ่อ พ่อจะไม่ให้หนูเครียดได้ยังไงอ่ะ ก็ในเมื่อเจ้าของที่อ่ะเขาจะมาไล่ที่เราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โอ้ยก็ไอ้แค่ไล่ที่ อยากไล่ที่ก็ไล่ไปเราก็อยู่นี่แหละเขาไล่ที่ไม่ได้ไล่เรานี่
เหรอ แค่ไล่ที่เราไม่ไปสักอย่าง
ใช่
ใครมันจะกล้ามาไล่เรา
ใช่
พวกฉันนี่ไงล่ะ
แกเป็นใคร
เขาก็คือเจ้าของที่ดินตรงนี้ที่พวกแกกำลังยืนอยู่ที่นี่ไง
เฮ้ย
แกหมายความว่ายังไงอ่ะ
จะหมายความว่ายังไง
คุณอนิรุธเนี่ยขายโรงเรียนนี้ให้พวกแกแล้วเหรอ
เพราะฉะนั้นพวกแกก็ควรจะรู้ตัวนะว่าพวกแกต้องทำยังไง
พวกเรา นี่เป็นเจ้าของใหม่ของโรงเรียนนี้ เต้นเพลงระบำชาวเกาะโชว์แขกหน่อย
ลำระบำเจ้าของ ไอ้ล้อสนอจับใจ เสียงน้ำหลังไหลกระทบดาดน้ำหลังไหลกระทบอาสายดังคือ
อะไร ปัญญาอ่อนกันหรือเปล่า ฮะนี่ ฉันไม่ได้มาเป็นผอ.ที่โรงเรียนนี้นะจะมาเต้นระบำชาวเกาะให้ฉันดูอ่ะ ฉันจะบอกเอาไว้ให้นะ ฉันจะเอาโรงเรียนอนุบาลของพวกแกเนี่ย มาเปิดบ่อนคาสิโนให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจกลางกรุงเทพ
เฮ้ย
ดีเลยค่ะเจ้านายถ้าหากว่าเปิดบ่อนคาสิโนแล้วก็อย่าลืมจ้างหนูเป็น bunny girl นะ หยุดไปเลยอีกระต่ายแก
แม่ เขาจะจ้างเราที่ไหนล่ะเขาจะไล่เราออกกันสิ
เฮ้ย ใครจะมาไล่เราไอ้หน้าไหนไล่เราก็ต้องข้ามศพไอ้หวังไปก่อน บ้า เฮ้ยข้ามศพฉันไปก่อน
เจ้านายครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไปโชว์ฝีไม้ลายมือให้ฉันดูเป็นขวัญตาสักครั้ง
เจ๋งนักเหรอไอ้แก แกเจ๋งนักเหรอแกอยากเจ็บตัวไงวะ ไปซะเดี๋ยว พร้อมที่จะเจ็บตัวยังไอ้แก ไปจากตรงนี้ซะ
ไม่ไป
อีก
โอ้ยคนใจบาปอย่างช้ายามหนาทำได้กันทั้งคนแก่เอ็งยังไม่ตายดีเกิดฉันมานี่ต้องเป็นหมากี่เรื่องเอ็งกินข้าวจะไม่อร่อยนอนก็จะไม่หลับไอ้กาชั่ว
นี่ขาดไม่อยากทำมันเจ้านายคนแก่
ทำเพื่อนฉันละ
เฮ้ยหมายตัวแล้ว
ตาย
อยากเจ็บตัวเหรอลูก
เฮ้ย
อะไรเดี๋ยว
ไปเร็วจัง
โย่งอะไรอะ
อะไรต่อยที่
ก็ต่อยไง
เอาก็ต่อย
ให้มันมีลีลาหน่อยสิจะออกไปก็ด่าหน่อยสาดเสียเทสีนี่ตัวโกงนะ แล้วเป็นอะไรเล่นไปดู
มาไป
ทำไม
ทำไม อย่าอยู่เลย ไอ้บ้า
เฮ้ย ไม่ต้องรีบถามอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมด่าน้อยจังอ่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวา
เพื่อลูกผัว ข้าจะสู้หัวชนฝา เพื่อครอบครัวข้าจะสู้สุดแรงล้า เพื่อโรงเรียน ข้าจะสู้ จนวินาทีสุดท้าย เฮ้ย
อ้าว อะไรอะไรโอ้โห อะไรอะ
ไม่เห็นเลย
คืออะไร
อะไร
อะไรอะไรพวงอะไร
อะไร
อะไรมุกอะไรมุกอะไร
ก็มุกเนี่ย พอชักปุ๊บแล้วก็
เลือดเต็มหลัง
มีดก็บาดหลัง
ไหนดูเลือด ไหน
ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม
ทาน้อยด้วย
โอ้ยน้อยไม่ชัดด้วย เล่นก็ไม่ชัด
อะไรกันวะ นี่ทำไมเขามาเรียกตามอะไรนักหนาเนี่ย
ไปจะไป
ไปไหน
ตายแล้วจะตายแล้วไง
นั่งเลยเฮ้ยมาดิ แกยังอยากจะอยู่ที่นี่อีกไหมมาดิเฮ้ยจับมันไว้หน่อยเลย จับมันไว้ เฮ้ยมันไปง่ายๆ
โอ้ยหน้าด้านหน้าด้านทั้งคู่
ไม่เป็นไรปล่อยไปเลย
เวลา
มีงาน
เราเล่นกัน
แก พวกแก จะต้อง
เฮ้ยผมไหน
อะไรพี่โย่งมาเขาไปครบแล้วตามมึงทำไมเนี่ย
พี่ขอโทษ
ทำไมอ่ะ
ไอ้พวงมันไม่ไอ้นงไม่สบาย พี่รูปร่างใกล้เคียง ไอ้ยองไปเลยกูไม่ไป
ผมไม่ไป รู้จักรับผิดชอบหน้าที่การงาน
รอนี่
แก
แกมันไม่ใช่คน
ฉันจะตบผู้หญิงสั่งสอนให้ดูในวันนี้
สักทีเจ้านาย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย เฮ้ยพวกแกทำอะไรกันเนี่ย พวกแกกลับไปเลยฉันไม่ขายที่นี่แล้ว
เฮ้ยทำไมพูดจางี้วะนึกจะขายก็ขายนึกจะไม่ขายก็ไม่ขายเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ยเพราะลูกพี่พวกแกชื่อไอ้จำเริญน่ะมันรับเงินจำนายฉันไปหมดแล้วเว้ย
ฉันให้ไปหมดแล้วด้วย
ยังไงฉันก็ไม่ขาย
ไม่ขายเหรอ ลากมันมาดิ
อย่าทำลูกฉัน
ฮะเก่งเลยเหรอเล่นสักทีเจ้านาย
ไม่ขาย อะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แกเป็นใครเนี่ยฮะ
จำฉันได้ไหม
จำไม่ได้
เอาไปใกล้
จำได้ยัง
โจโจ้
ฮะ
เฮ้ย ฉันจำไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้จัก
มึงเป็นใคร
หอยหอยหอย
มากวนอะไรแถวนี้วะ
แกเป็นใครวะ
แกจำได้ไหมเมื่อ30 ปีก่อน ฉันเนี่ยเป็นคุณหลวงที่ไปเจอกันในตลาดไง แกน่ะ อายุเพียง11 ขวบเท่านั้น
ท่านเจ้าขุนครับ
แกไม่ต้องพูด ฉันต้องเปิดเผยความจริงให้เขาได้รู้ในวันนี้
11 ขวบเหรอ
ตอน11 ขวบ ในตลาด แกไปขโมยไข่ปิ้งของแม่ค้า
ท่านเจ้าขุนครับ
แกไม่ต้องพูด วันนี้แหละเป็นวันที่ฉันต้องเปิดเผยความจริงสักที แก ขโมยไข่ปิ้งของแม่ค้าในตลาดจนแม่ค้าเขาจับได้ แล้วก็เอาตำรวจมาจับแกไงแกจำได้ไหม
ท่านเจ้าขุนครับ
แกจะพูดอะไรวะ
ผมจะบอกท่านเจ้าขุนว่าท่านเจ้าขุนเป็นอัมพาตอยู่ครับ
โอ้เดินซับพิวเชียว อ่ะดี
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เดินไปนู่นสิ แค่นั้นแหละ เอา ไม่ใช่ คุณหลวงเดี๋ยวคุณหลวงจำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวเว้นนะคะเดี๋ยวเว้นก่อนนะคะ
เฮ้ย ไอ้โจโจ้
คุณหลวงอะไรอ่ะ
ฉันนึกได้แล้ว ตอนนั้นฉัน11 ขวบฉันจำได้หมดพ่อแม่ฉันก็ไม่มี เอาจะกล้ำน้ำจะกลืน ฉันก็ต้องดำเนินชีวิตของฉันเอง
นี่อะไรเนี่ยอยู่ๆดึงมาดราม่าซะงั้นเนี่ย เจ้านายเราโหดดูโหด
ฉันไม่โหด
หมายความว่าไง
ท่านใช่ไหม ท่านเป็นคนช่วยผมไว้ใช่ไหม
เปล่าฉันเป็นคนโทรแจ้งตำรวจ
อ้าว จับลูกพี่
ท่านเองเหรอ โทรเรียกตำรวจมาจับผมที่ขโมยไข่ปิ้งอ่ะ
ถูกต้อง
ท่านรู้ไหม ว่าผมโดนตำรวจจับแล้วเขาไปส่งผมที่บ้านเมตตาผมต้องไปอยู่ในนั้นกี่ปีมันทุกข์ทรมานแค่ไหน
โอ้โห พูดแล้วยังไม่สำนึกบุญคุณ
อ้าว
ถ้าฉันไม่ช่วยแกไว้ แกจะได้เข้าไปอยู่บ้านเมตตาไหมแกนึกว่าเข้าไปง่ายๆเหรอฮะ เข้าไปอยู่นั้น มีคนดูแล มีข้าวกินสามมื้อหลับนอนอย่างสุขสบายและแกยังได้เรียนหนังสือและแกก็ยังทำร้ายพ่อจำเริญลูกชายของฉันด้วย
ฮะ คนที่ขายที่ดินให้เราไงครับ
คนที่เป็นหนี้การพนันในบ่อนผมน่ะเหรอ
ถูกต้อง
นั่นลูกชายคุณท่านเหรอนะ
และตอนนี้เขาก็สำนึกผิดเขาโกนหัวเข้าบวชโดยที่ไม่สึกอีกต่อไป
โอ้โห
เอาละเรื่องเนี้ย ฉันขอแล้วกันนะเห็นแก่ฉันที่เอาเธอเข้าอยู่ในบ้านแม่ตาได้
เจ้านายครับ
เอาละโจโจ้ฟังฉันให้ดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉัน ขอคืนโรงเรียนเนี้ยให้กับเขาไปกันแล้วกัน
เอางั้นเหรอเจ้านาย
พวกเรา กลับ ไป ไปครับ
ขอบคุณมากนะคะท่านเจ้าคุณที่ช่วยพวกเรา
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะหนู
ขอบคุณจริงๆค่ะ
อันนี้ลูกพ่อต้องขอโทษ
ครับ
ที่ปล่อยให้ลูกอยู่กับแม่เพียงลำพัง โดยที่พ่อไม่ได้ดูแลแต่ว่าตอนนี้ลูกจะขายโรงเรียนนี้ขายเลยพ่อไม่ว่าลูก
ผมว่าผมจะไม่ขายที่นี่แล้วครับ แต่ว่าผมจะทำลายที่นี่ให้เร็วที่สุดครับ
เฮ้ย จะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ครับผมจะทำลายโรงเรียนนี้ทิ้งแล้วสร้างบ้านพักคนชราขึ้นมาแทน
อ๋อ
เพื่อที่จะให้พ่อแม่ของเราอยู่ด้วยกันตลอดไปครับ
โอ้โห
ลูกแม่
สร้างบ้านพักคนชราพูดแล้วน้ำตาจะไหลว่าจะเอาพ่อไปไว้บ้านพักคนชรา
ก็จะได้อบอุ่นไงล่ะครับ
แสนจะปลื้ม ไปเถอะลูกไปอย่างนั้นเรากลับไปอยู่ด้วยกันนะ
พี่ไม่คิดถึงฉันเลยเหรอ ที่ผ่านมาพี่ไม่รักกันเลยเหรอ พี่จะกอดฉันไหม
อะ
พี่
ท่านเจ้าขุนครับ
อะไร
ท่านเจ้าขุนอาจจะกอดลำบากเดี๋ยวทนายอย่างผมกอดแทนให้ก็ได้ครับ
ได้ ว่า
โอเคไปพวกเรากลับบ้าน
ไปลูกไป
กลับบ้าน
ต่อไปก็มีความสุขกันแล้วนะครับ
โอเคโอ้โอ้ติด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 ขาติดขาติด
ติดติดติด พร้อมนะครับ
ไปเลย
ระวัง
คุณไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับ คุณต้องอยู่ที่นี่นะครับ อยู่กับผม แล้วก็อยู่ในใจผมตลอดไปนะครับ